ไม้ขีดก้านเดียวครับ กลายเป็นปมปัญหาไฟลามทุ่ง วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับเรื่องที่ 40 สวร้องว่าด้วยเรื่องของคุณสมบัตินายกรัฐมนตรี และการปฏิบัติหน้าที่รวมถึงคุณพิชิตนั้นเข้าไปวินิจฉัยหรือไม่
โอ้นี่ถือว่าเป็น6354เนี่ย
คุณกำลังบอกอะไร
รหัสอันตรายนะโอ้โหนี่
63 คือมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้วินิจฉัยไต่สวนต่อไป
ครับ ครับ
54 คือส่วนที่บอกว่าตกลงนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
จะ
เดินหน้าต่อ
หยุดพักการทำหน้าที่หรือไม่หยุดพักการทำหน้าที่5ไม่ต้องหยุดพัก4หยุดพักครับ
ถือว่าเฉียดฉิวนะฮะมาดูโครงสร้างของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ
โอ้ย
อาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์เนี่ยประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
สายรัฐศาสตร์ครับ
ครับ
อาจารย์ปัญญาอุชาชน นะครับ นี่สายผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
จิรนิติหวานนท์
สุ
อุดมสิทธิ
ครับ
วิรัตธรรม
ฮะ
วิรุณแสงเทียน
อันนี้สายอะไร
สายศาลอาญา
นี่
สายศาลปกครองมีสุเมธลอยกุลเจริญ
ครับ
และบรรจงศักดิ์วงปราดครับสายผู้ทรงอีกท่านหนึ่งคือนพดลเทพพิทักษ์
กับอาจารย์อุดม
อุดมรัฐอมฤตคือสายนิติศาสตร์ครับ
ครับ หรือถือว่าเป็นสายนักวิชาการอ่ะ
นี่คือ ตุลาการครับ มาดู
มาดูที่ครับมันมีสองเรื่องคำร้อง คืออันแรกเลยก็คือคำร้องนายกเศรษฐาทวีสินและคำร้องคุณพิชิตชื่นบานนี่คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่าน
ท่าน
9ท่านนี้ไปยังไงบ้าง9ท่านเนี่ย คำร้องพิชิตชื่นบานเนี่ย8-1ไม่รับคำร้องเพราะ
แปด เหตุที่ไม่รับคำร้องคุณ
พิชิตเนี่ยได้ลาไปก่อนแล้ว
ลาออกไปก่อนแล้ว1เสียงครับ
แต่เสียงข้างน้อยแม้เราออกแล้วนี่น่าสนใจนะคือผมอยากรู้มากว่าเมื่อเราออกแล้วทำไมเสียงข้างน้อยเนี่ยอาจารย์อุดมสิทธิวิรัชธรรมเนี่ยนะถึงยังให้รับคำร้อง
ผมเข้าใจว่ากรรม ได้เกิดขึ้นแล้ว
ได้เกิดขึ้นแล้วแบบนั้นเลยนะ กรรมได้เกิดขึ้นแล้วนะเพราะของคุณวิชิตจินบานก็ตกไป
อาจารย์อุดม
ครับ
สิทธิวิรัตธรรมเนี่ย จากศาลอาญาครับ
โอ้โหดิศาลอาญานะ
คุณดูไว้ดีนะ
ฮะ
ต่อมา
คำร้องของ นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยมันมีสองขยักมีสองครั้งครั้งแรกเลยรับไม่รับ
ครับ รับไม่รับเรื่องมาพิจารณาหรือว่าด้วยเรื่องคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นผู้ร้องผู้ถูกร้องคนที่หนึ่ง
ผล คนที่หนึ่งก็คือว่า6-3 มติ6-3รับคำร้องถือว่านี่6-3นี่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์เราถือว่า ไม่สูสี
ไม่สูสีครับ
นะเสียงข้างมากต้องมากนะฮะอุตนะ
เสียงข้างมาก
ครับ
รับคำร้องมาวินิจฉัยเอาเสียงข้างน้อยมีใครบ้างดูนะ
มาดูเสียงข้างน้อยอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานเนี่ยประธานศาลนะอาจารย์อุดมรัตน์อมฤต
ที่ รัฐศาสตร์นิติศาสตร์
นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
และศาลปกครองครับ
โอ้ออกไปทางสายแบบกึ่งรัฐศาสตร์นะ
กึ่งรัฐศาสตร์ครับเพราะปกครองว่าด้วย
ในสามท่านนี้
รัฐศาสตร์อยู่แล้ว
เชื่อวิชาการดีกว่าเพราะอาจารย์อุดมเนี่ยนิติศาสตร์เอาเป็นว่าสายนักวิชาการอ่ะค่อนข้างบอกเป็นเสียงข้างน้อยคิดว่าไม่ควรรับ
เอานี่6เสียงผมไล่ให้เลยนะศาลน่ะ3เสียง
ครับ
คุณดูนะ
หกเสียงที่
หนึ่ง ใน6เสียงที่รับอ่ะ
ศาลสาม
อุดมสิทธิวิรัตธรรมนะ
สุเมธ
ที่6 เสียง
ไม่ใช่จิรนิติ
นี่อุดม จิรนิติหาวานนท์วิรุณแสงเทียน
ปัญญาสายศาล
นพดลเทพทักษ์ปัญญาอุชาชน
ปัญญา
นี่สายลับครับ
บรรจงศักดิ์
บรรจงศักดิ์วงปราดครับ ให้รับ ไว้ วินิจฉัย
แสดงว่าสายนักวิชาการที่มาจากวิชาการเนี่ยนะที่เป็นอาจารย์เป็นอะไรมาก่อนเนี่ยค่อนข้างที่บอกว่าไม่ควรรับ
เหตุที่รับคำร้องมาวินิจฉัย
พอรับคำร้องปั๊บ
เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อมีประเด็นว่าด้วยเรื่องที่นายกเนี่ย
ครับ
เป็นผู้รักษาการตอบตามกฎหมายว่าด้วยจริยธรรมทางการเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องไต่สวนให้จบกระบวนการตามหลักนิติธรรมครับนี่
และเมื่อกี้บอก6-3เสร็จแล้วก็ 5-4 ไอเนี้ยที่น่าสนใจคือ 5-4เฉียดฉิวมากนะคือเฉียดฉิวมากนะฮะคือเรื่องลับเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่คนลุ้นคือแล้วจะสั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เนี่ย
โอ้โหอันนี้แหละโอ้โห
เฉียดฉิวเกินคือ5-4เฉียดฉิวเกิน
เอา5คนไม่ต้องดู ดูที่4คนนะ
ครับ
4คนที่บอกว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
สายอะไรอีก
ศาลอาญาครับ
สายศาลอาญาอีกฮะ
สายศาลอาญากับสายอะไรรู้ป่ะกับสายของ
โอ้โหนี่ ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญครับอาจารย์ปัญญาอุชาชนนั้น อดีตเป็นปลัดอำเภอ และโยกตัวเองมาทำงานนับตั้งแต่ก่อตั้งศาลรัฐธรรมนูญจนเป็นเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญครับ
ศาล เลขาศาลมาก่อนนะ แล้วก็
อุดมสิทธิ์วิรธรรม
ไอ้นี่แน่นอน
อาญาศาลตัวแทนจากศาลอาญาจิรนิติก็ตัวแทนจากศาลอาญา
จิรนิติ วิรุณแสงเทียน
ยิ่งไปกันใหญ่เลยเคยเป็นอดีตรองประธานศาลฎีกาครับ
คือในกลุ่มสี่ท่านเสียงข้างน้อยคิดว่านายกเศรษฐาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เลยโอ้โหเฉียดฉิวมาก
วี
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตในการ ประชุมของตุลาการทั้ง9ท่านศาลรัฐธรรมนูญนะและก็การเผยแพร่ข้อมูลของวันนี้
ครับ
มีเห็นมิติใหม่จะเรียกโปร่งใสหรือว่าอะไรแล้วแต่ถือว่าเป็นมิติใหม่ลองสังเกตแบบนี้ใครสังเกตไหมสมัยที่พิจารณาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพี่โอลองอ่านดิศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก6-3วินิจฉัยว่า
วินิจฉัยว่าผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 264 เนี่ยของรัฐธรรมนูญเนี่ย
ไม่เกินดำรงตำแหน่งไม่เกิน8
ไม่เกิน
ปี
บอกแต่สัดส่วนจำนวนของเสียงครับแต่ไม่บอกว่าใคร
อ่ะ มาครั้งนี้เปียว
เราสืบค้นกันแทบแย่แน่
คือต้องไปสืบเลยว่า3คือใคร แต่ครั้งนี้ไม่ต้องสืบครับไม่ต้องสืบ
เปรี้ยงเลยครับ
บอกชัดเจนฮะศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก6-3แล้วก็วงเล็บเลย
บอกตุลาการเสียงข้างน้อย
3คนที่เป็นเสียงข้างน้อยใครบ้างเนี่ย
ที่เห็นแย้ง
บอกชื่อเลยบอกชื่อชัดเจนเลย
นครินทร์เมฆไตรรัตน์อุดมรัฐอมฤตสุเมธรอยกุลเจริญ
อุดมรัตนมฤตและสุเมธ บอกเลย มีมติรับคำร้องบอกเลยฮะ
โอ้โหสวนี่สวอายอาย
ไอ้นี่นะสวเนี่ยยังไม่ออกเลยคณะกรรมการกนง.แบงค์ชาติยังไม่บอกเลยนะ
ยังไม่บอกเลย
ปัจจุบันว่าเสียงข้างมาก5-2ยังไม่เคยบอกเลยนะ
นี่คือมิติใหม่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับพอรู้ว่าเสียงข้างน้อยที่ไม่เห็นด้วยกับเสียงข้างมากนั้นคือใครรู้ได้เลยว่าเสียงข้างมากที่เห็นด้วยน่ะเป็นเช่นไรครับ
ครับ ไม่ต้องบอกแล้วนะ
ไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไรไปค้นได้เลย นี่มาดูนะ มติศาลน่ะที่ไม่รับคำร้อง8-1เขาก็บอกว่าหนึ่งนะคือใครสิทธิเสียงข้างน้อยคือ
นี่ไง ก็บอกนะ
อุดมสิทธิวิรัชธรรม
โอ้โหนี่คือโดย
โอ้ นี่เป็นมาตรฐานใหม่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่วินิจฉัยข้อพิพาททางรัฐธรรมนูญและข้อกฎหมายครับ
แต่ที่น่าสนใจผมอย่างนี้จะกลับไปดูที่5-4 5-4 ปกติแล้วเนี่ยการประชุมของตุลาการทั้ง9เนี่ย ประธานเนี่ยลงคะแนนพร้อมกันไหมหรือว่ายังไง
ไม่ศาลรัฐธรรมนูญนะเมื่อเสียงเท่ากันเมื่อไหร่นะเขาจะพูดคุยหาเหตุผลจนยินยอมพร้อมใจกันอย่างนั้นเลยครับรอบนี้นะ5-4นะผมบอกว่าเสียวสันหลังวาบ
คือปกติแล้วประธานต้องลงมติหลังสุดใช่ไหม
ปกติครับ
กรณีนี้ค่อนข้างที่จะ มั่นใจระดับหนึ่งว่าตอนโหวตตอนแรกก่อนประธานจะลงอ่ะเสียงเท่ากันนะ
โอ้ย ผมว่าน่
บอกได้ไหมพี่โอว่าเสียงเท่ากัน
าจะใกล้กันมาก
เสียงเท่ากันคือ4-4ก่อนและประธานค่อยมาลงทีหลังหรือว่าคุยจนแบบนั้นแล้วนะเพราะประธานเนี่ยโดยธรรมเนียมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประธานเนี่ยลงคนหลังสุดเพื่อถ้าลงก่อนเดี๋ยวจะดูเป็นการชี้นำ
ใช่ โอ้โห ใช่ ต้องทำหน้าที่ประธาน
ทำหน้าที่ประธาน ออกมา4-4ประธานค่อยใส่
<laughs> อุ้ย
นี่
เสียว
เดี๋ยว
เสียวมันเป็นเรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและมันเป็นผลกับประเทศเลย
ครับ